ถ้าร่างกายคนเราขาดภูมิคุ้มกันเราก็จะอ่อนแอตกเป็นเหยื่อต่อเชื้อโรค แล้วถ้าเชื้อโรคที่ว่าเป็นเชื้อโรคขาดสติที่กำลังระบาดล่ะประเทศชาติของเราจะเป็นยังไง เจอข่าวปล่อยข่าวลือข่าวป่วนเราก็เชื่อหันมาตีกันเองใครห้ามก็ไม่ฟัง เราคงลืมไปแล้ว ว่าเราเคยรักกัน พึ่งพากันได้ ลืมไปแล้วว่านี่มันบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ถ้าคนในชาติขาดภูมิคุ้มกันประเทศไทยของเราก็จะมีสภาพอย่างที่เห็น มีสติมีเหตุผลรู้จักพอประมาณเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิต โครงการคิดอย่างยั่งยืน
มาเดี่ยวอ่ะไม่มีแต่ถ้าเป็นคู่รับโบนัสฟรีคู่นี้ก็ฟรีคู่นี้ก็ฟรี True Move 1ซองได้2ซิมเปิดเป็นคู่รับโบนัสโทรหากันฟรี10 บาทถึง25 มิถุนายนนี้ที่ 7-Eleven
Mazda Happy Festival ออก Mazda ทุกรุ่นวันนี้ลุ้นรับเงินดาวน์คืนสูงสุดรางวัลละ 200,000 บาท 6 รางวัล และมือถือโนเกีย100 เครื่อง ทดลองขับรถ Mazda รับฟรีบัตรกำนัล Starbucks หรือ Swensen's ถึง 31 กรกฎาคมนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ
เป็นผู้หญิงต้องดูดีเสมอ ไม่ว่าทำอะไรชาต้องมั่นใจ ยิ่งใต้วงแขนเนี่ยต้องรู้สึกแห้งสบายชาเลือกใช้เรโซนาโรอัพทุกครั้งหลังอาบน้ำ พิสูจน์แล้วเรโซนาโรอัพลดเหงื่อได้ดีกว่าจึงรู้สึกแห้งสบาย เรโซนาปกป้องเหงื่อและกลิ่นกายได้ดีกว่า
กล้าเผยผิวสวยใสเป็นธรรมชาติ ด้วยชุดเริ่มบำรุงผิวที่ใช้เทคโนโลยีดึงคุณค่าจากพฤกษชาติ4ทวีป เพื่อผิวใสสุขภาพดีตลอดไป Artistry Essentials จาก Amway
เดี๋ยวไปไหนกันดีเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน พาขึ้นรถ พาขึ้นรถ
ระเบิดความเปรี้ยวสะใจ
ใครโดน ใครโดนบอมอ่ะ
ทวิสตี้บอมจีดซ่อนชิ้นเปรี้ยวให้ลุ้นในซอง ใหม่ทวิสตี้บอม
กินข้าวไหมเดี๋ยวเราแบ่งให้
กินข้าวหน่อยนะลูก อร่อยไหมลูก
คำง่ายๆที่กินใจคนไทยเสมอมา อายิโนะโมะโตะ
เรามีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ย ว่างเปล่า ว่าง
ว่างอยู่แล้ว ถ้าเป็นของว่างจาก CP เมนูของว่างจาก CP
อะไรที่ทำให้ความห่างเหินมางเมินเปลี่ยนเป็นอภัยให้กัน อะไรที่ทำให้เธอกับฉันหมุนมาเจอกันตรงคำว่าใช่ เปลี่ยนมุมที่เคยเหน็บหนาวให้มีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจ อะไรอะไรเริ่มเปลี่ยนไปเพราะเนสกาแฟ
ยก จีบ บีบ
ไม่ต้องบีบจมูกแล้วค่ะ ลองยาสตรีเพ็ญภาคสูตรใหม่นี้สิ รสชาตินุ่มนวลทานง่ายขึ้นเยอะ
ยาสตรีเพ็ญภาคสูตร 2 บำรุงโลหิตบรรเทาอาการประจำเดือนมาไม่ปกติ
สถาบันอุเทนถวายเดินหน้าสอบข้อเท็จจริงหลังนักศึกษาใหม่ระบุว่าถูกรุ่นพี่รับน้องโหดและปลูกฝังค่านิยมให้เกลียดชังสถาบันคู่อริ ส่วนโครงการเช่ารถเมล์ NGVC พันคันซึ่งหลายฝ่ายจับตาว่าเป็นโครงการร้อนวันนี้มีการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการสภาพัฒน์ครับหลังจากรัฐบาลมอบหมายให้เป็นผู้ศึกษาความเหมาะสมติดตามรายละเอียดได้ในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกา
ลุ้นทองลุ้นรถกับน้ำดื่มน้ำแร่ธรรมชาติแหล่งสามโคกตราสยาม
ลุ้นทองลุ้นรถกับน้ำดื่มน้ำแร่ธรรมชาติแหล่งสามโคกตราสยามเพียงตัดฝาถ้วยฉลากข้างขวดของน้ำดื่มตราสยามหรือน้ำแร่ธรรมชาติแหล่งสามโคกตราสยามหรือคูปองแกลลอนขนาด 18.9 ลิตรเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดมากับฉลากส่งมาที่ตู้ปน 10 รังสิตปทุมธานี 12130 ทุกวันศุกร์แจกทองคำมูลค่า 10,000 บาท และวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมประกาศผลรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าและรถยนต์ฮอนด้ารวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาทหมดเขตรับชิ้นส่วน 7 สิงหาคม 2552
มาแล้วครับโอ้โหมาเป็นก้อนเป็นกำเลยนะครับเอานะครับ ออกมานะครับน้ำดื่มตราสยามขนาด 6,000 มิลลิลิตรนะฮะอันนี้เป็นแฟนอันนี้เป็นแฟนทองคำมูลค่า 10,000 บาทนะฮะผู้โชคดีนนทบุรีนะครับบริษัท AO Safety จำกัดครับ ยินดีด้วยนะครับทองคำมูลค่า 10,000 บาทนะครับส่งมากได้มากแบบนี้นะครับลุ้นทองลุ้นรถกับน้ำดื่มน้ำแร่ธรรมชาติแหล่งสามโคกตราสยาม
ดูแลตัวเองขนาดเนี้ยต้องดื่มนี่ด้วย
หวานมากหรือเปล่า ขวดนี้น้ำตาลน้อยกว่า มั่นใจได้ค่ะ
ใหม่บีทาเก้นไลท์น้ำตาลลดลง 75% มีส่วนช่วยในการขับถ่าย
อร่อย
ใหม่บีทาเก้นไลท์
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำและซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ขอเถอะค่ะ
ขอเถอะครับ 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 ขอเถอะน้อง
ขอเถอะครับ ขอเถอะครับเพื่อน
ขอเถอะ รักน้องจริงอย่าชวนน้องดื่ม
31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลกผม ไม่ควรจะมีขวดนี้ควรงดสูบบุหรี่ ควรสตีทุกขวด
เลิกวันนี้โทร 1600
รุ่นพี่บางคนบอกว่าการรับน้องจะสนุกและสามัคคีต้องมีเหล้า จริงเหรอ รุ่นพี่ครับ ให้รุ่นน้องเขาเลือกเองเถอะครับ อย่าชวนน้องดื่มเลยครับ
การเสียวฟันก็คือมีการรู้สึกแป๊บๆจี๊ดๆคนทั่วไปพยายามหลีกเลี่ยงไม่เคี้ยวในจุดนั้นหรือปล่อยนานไปก็มีปัญหามากขึ้น ง่ายๆก็คือหันมาใช้ยาสีฟันที่ช่วยลดการเสียวฟันควรจะใช้เป็นประจำต่อเนื่องกันก็ลองดูสิคะ
ไม่เห็นต้องกลั้วปากทั้งวัน ถ้าอยากให้ลมหายใจสดชื่นยาวนาน ขอแนะนำน้ำยาบ้วนปากคอเกตพลัสได้รับการทดสอบประสิทธิภาพทางทันตกรรม ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ยาวนาน 12 ชั่วโมง ให้คุณมั่นใจในลมหายใจสดชื่นทุกที่ทุกเวลา ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ 12 ชั่วโมง เพื่อลมหายใจที่สดชื่นยาวนาน ใหม่คอเกตพลัสสูตรเกลือผสมสมุนไพร ลมหายใจสดชื่นยาวนาน มาพร้อมพลังเกลือ คอเกตผลิตภัณฑ์ที่ทันตแพทย์แนะนำ
เวลาทานมะม่วงน้ำปลาหวานหรือต้มยำกุ้งรู้สึกเสียวแปล๊บมันเป็นหนักขึ้นจนต้องมาเคี้ยวอีกข้างหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้ใช้ยาสีฟันเซนโซไดน์พอการเสียวฟันลดลงสามารถทานอะไรก็ได้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
กบเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากนะคะ สิ่งใดที่กบทำเพื่อคนที่กบรักได้ กบก็ลงมือทำเองค่ะ ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เพราะกบมีแฟบอัลตร้าเป็นผู้ช่วย เสมือนมีพลังแม่เหล็กช่วยกำจัดคราบสกปรกบนเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ดูขาวสดใสค่ะ เสน่ห์ของภรรยาที่จะมัดใจสามี ก็มีเท่านี้แหละค่ะ
แล้วคราบสกปรกบนเสื้อเนี่ยช่วยเสกให้หายไปได้ไหมคะ
โอ้ เพียง
โอ้โห หายไปกันหมดเลยนะคะเนี่ย
โอโมพลัสใหม่ง่ายเหมือนใช้เวทมนต์แค่ครึ่งช้อนก็ให้ความสะอาดได้ถึง 90% ขณะแช่ผ้า
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เทสโก้โลตัสพระราม 1เพื่อมาชมการพิสูจน์ประสิทธิภาพของแฟบอัลต้ากันค่ะ เราไปดูการทดสอบแฟบอัลต้าที่เสมือนมีพลังแม่เหล็กช่วยขจัดคราบสกปรกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าผ้าขาวดูสดใสจริงๆด้วย ถามคุณแม่บ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเธอรู้สึกอย่างไร
ทึ่งค่ะ ยอมรับว่าดูขาวจริงๆ อย่างเงี้ยต้องลองซื้อไปใช้ที่บ้านแล้วล่ะค่ะ
แฟบให้ผ้าขาวดูสดใส เสมือนมีพลังแม่เหล็กช่วยขจัดคราบสกปรก
รีบไปเถอะลูก อุ้ยยังมีคราบอยู่เลย ลองมาดูกันค่ะ แบบนี้เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ใช้วานิชสิคะ ลองซักผ้าถังนี้ ด้วยผงซักฟอกอย่างเดียว และอีกถังด้วยผงซักฟอกกับ Vanish Vanish ช่วยขจัดคราบล้ำลึกแต่ผงซักฟอกอย่างเดียว ซักออกไม่หมด ใช้ Vanish พร้อมผงซักฟอกทุกครั้งที่ซัก
คราวนี้หมดห่วง
ไปแล้วครับแม่
Vanish พลังชมพู ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
นะคะสนับสนุนโดย Comfort Ultra ใหม่1ถุงเท่ากับ2ถุงมาดูกันค่ะ หยุด ยุลาเพื่อความหอมยาวนานไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ Comfort Ultra ถุงเล็ก1ถุงใช้ได้นานเท่ากับสูตรธรรมดา2ถุงมาจะพิสูจน์ให้ดู Comfort Ultra ครึ่งฝาก็ได้ผ้าหอมฟองโต ตะกร้าท้าคุ้มค่ากว่าผ้าหอมนาน Comfort Ultra ใหม่
แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายกับ Comfort Ultra ท้าพิสูจน์ความหอมสดชื่นนาน 7 วันแล้วนะคะ แอนดี้จะออกมาพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนวันแรกหรือไม่ แน่นอนค่ะ เคล็ดลับของฉันก็ Comfort Ultra ใหม่ เชื่อแล้วค่ะ เข้มข้นพิเศษอย่างนี้ใช้แค่ครึ่งฝาก็พอค่ะ Comfort Ultra ใหม่เพียงครึ่งฝากับความหอมสดชื่นยาวนาน 7 วันแบบนี้ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิคะ
ความคืบหน้าการเสียชีวิตของดาราฮอลลีวูดชื่อดังเดวิดคาราดีนตำรวจยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงไปสู่การฆาตกรรมครับแม้ว่าลักษณะการเสียชีวิตจะไม่เหมือนกับการผูกคอตายทั่วไปแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ระบุว่าน่าจะเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในลักษณะ autoerotic แต่ยังคงต้องรอผลการยืนยันจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ก่อนครับส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลท่ามกลางเหตุป่วนใต้รายวันนายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงและผู้เกี่ยวข้องเพื่อหาทางแก้ปัญหาติดตามรายละเอียดได้ในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาครับ
ไม่เจอตั้งนานแหม 40ยังแจ๋วอยู่เลยนะ
แล้วเนี่ยแจ๋วไหม
ดีทุกลูกแหละเดี๋ยวต่อให้ดูนะ
ไม่เจาะลึกก็ไม่รู้โรงพยาบาลพญาไทพร้อมตรวจเจาะลึกวัย 40 ก่อนที่โรคแห่งวัยจะถามหาโทร 1772 ถึง 22 สิงหาคมนี้
ในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์มีงานวิชาการผ่านเข้ามาตลอดถ้าไม่มีปัญหาผมหลุดร่วง Forest แชมพูที่สกัดน้ำมันผิวมะกรูดด้วยความเย็นซึ่งเชื่อว่าทำให้คุณค่าทุกหยดไม่สูญสลายทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้จริง
Forest กล้าท้าลอง
สำหรับพลอยเรื่องผมเสียเคลียร์ได้เพราะพลอยมีเคล็ดลับ
ด้วยเคลียร์เทคซอฟช่วยฟื้นบำรุงผมแห้งเสียให้นุ่มลื่นขึ้น
พลอยมั่นใจกล้าให้พิสูจน์
เคลียร์หมดปัญหาผมแห้งเสียจบปัญหารังแค
และนี่คือบทพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของแชมพู Forest
รู้สึกสุขภาพผมดีไม่ขาดหลุดร่วงง่ายครับ
สุขภาพผมดีขึ้นดูสิคะไม่มีสักเส้นพี่ลองนึงดูสิกล้าทานะเนี่ย
297 คนจาก 300 คนพึงพอใจแชมพู Forest
มทเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรี 12 สาขาวิชา สอบถามรายละเอียด 02 504 7788 หรือ www.stou.ac.th
วันวันๆปั๊มแต่ลูก คลดออก เจอแบบนี้ต้องกำจัดน้ำขัง ซ่อมมุ้งพร้อมใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงอย่างถูกวิธี โครงการบ้านปลอดแมลงโดยกรมควบคุมโรคและชิวท็อกซ์
ลาร่าปล่อยโมนิก้าอิสระตามสบายค่ะ ลาร่าใช้เดตตอลจึงมั่นใจว่าพื้นสะอาดอย่างมีอนามัย
คุณใช้เดตตอลผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ทำอะไรบ้าง
ดิฉันใช้เดตตอลผสมน้ำเช็ดคอมพิวเตอร์และคีย์บอร์ดค่ะ
เดตตอลปกป้องมั่นใจ
นายกรัฐมนตรีไม่ขานรับข้อเสนอ 40 สว ที่ต้องการให้หน่วยงานอื่น ร่วมศึกษากรณีเช่ารถเมล์ NGV 4,000 คัน เพราะเห็นว่าคณะกรรมการสภาพัฒน์มีบุคคลที่หลากหลายอยู่แล้ว ยืนยันว่าไม่ว่าตัดสินอย่างไรต้องโปร่งใส ขณะที่ชาวนาจังหวัดเชียงรายปิดถนนในอำเภอแม่จันกดดันให้รัฐบาลขยายเวลาเปิดรับจำนำข้าวนาปรัง ส่งผลให้รถบรรทุกที่จะไปส่งสินค้ายังท่าเรือเชียงแสน และด่านแม่สายต้องจอดตกค้างจำนวนมากค่ะ ส่วนผู้เลี้ยงกุ้งใน 9 จังหวัดภาคใต้ชุมนุมกันที่เชิงสะพานตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา เรียกร้องให้รัฐบาลเปิดโครงการรับจำนำกุ้ง เพื่อช่วยเหลือราคากุ้งที่ตกต่ำอย่างเร่งด่วน ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาค่ะ